น้องๆครับตอนนี้พี่ชิโน่กับน้องเลโอหายไปไหนก็ไม่รู้ครับ หรือว่าจะโดนเจ้าทุงทุงจับตัวไปครับ
อยู่นี่ครับ
ได้ยินเสียงอยู่ไหนอะ
ไปซื้อ
ไปไหนมา
เมื่อกี้ไปดูแป้งก่อน
โอ้ยระวังเจ้าทุงทุงนะ
ซีโน่เรโอมาแล้วค่ะ
น้องเลโอได้ของยังโอ้โหขนมเยอะมากเลยครับ
อันนี้คือง้ออันนี้คือปลากระป๋องอันนี้คือปลาครับได้ยินเสียงเหมือนคุณหุ่นเลย
ฮะ ทุงทุงมาห้างเหรอ
ไม่รู้หรือว่ามันมาซื้อขนม
ป้าเอกก็ได้ยินเสียงนะเสียงเหมือนทุงทุงอยู่แถวเนี้ย
นั่นน่ะหรือเปล่าเฮ้ย
ซีโน่เลโอทุงทุงมาได้ไงครับงั้นเรารีบหนีเถอะ
ไปรีบหาขนม
ทำไมตุ้งทุงมันเต้นให้เราดูอะ
เลยนะ
โอ้เต้นอย่างนี้เลยโอ้โหเต้นเหมือนเลโอเลยอะไปเร็วๆเรารีบหนีทุงทุงกันรอคุณแม่ด้วยเร็วๆแม่เร็วเดี๋ยวทุงทุงตาม เฮ้ยเราระวังระวังระวังเฮ้ยเลโอครับเราเข้าซอยนี้หลบทุงทุงกันดีกว่าครับเอาคุณแม่เร็วๆสิเลโอไปหลบเร็วๆ อ้าวเปิดแล้วพี่ชิโน่ไปไหน พี่ชิโน่
ปืนนะคิดว่า
โอ้ยรีบหลบทุงทุงเลยอย่าเพิ่งรีบซื้อไปเร็วๆไปหลบกันก่อน ตรงไหนหลบตรงไหนหลบตรงไหนเร็วๆเอาหลบตรงนี้เหรอ
มันไม่รู้ฉันนั่นเลย
ชิโน่เลโอทุงทุงเดินตามมา
มันเป็นเหมือน
ไม่มันเดินมาแล้วเนี่ย อุ้ยเราไปหลบที่อื่นเลโอหลบดีๆนะทุงทุงเดินมาแล้วนะครับทำยังไงดีครับทุงทุงเดินตามมา
ได้ไหม
เลโอหลบนะคุณแม่หลบดีๆนะเอ้าน้องเลโอวิ่งไปไหนแล้วอะ
ไม่รู้แล้ว
โอ้หลบดีๆนะครับเดี๋ยวทุงทุงเห็นทุงทุงมันมาแล้วนะ เงียบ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 ทุงทุงมันเห็นเลโอแล้วเร็วๆไปวิ่งไปหาคุณแม่เร็วๆตอนนี้ทุงทุงเห็นพวกเราแล้วนะเราย้ายที่แอบกันดีกว่า
รีบไปแอบ
ไปเร็วๆเร็วๆมาเร็วๆ โอ้คุณแม่หิวน้ำแล้วเห็นไหมครับเราต้องซื้ออาหารตุนไว้นะไม่งั้นเดี๋ยวเจ้าทุงทุงมันจะจับตัวเรานะครับวันนี้เราไม่ต้องกลัวแล้วนะเพราะว่าเรามีอาหารกินแล้วเราไม่ต้องออกจากบ้านแล้วแหละ
มันโดนเต้นมาหลังเรา
ครับใช่เดี๋ยวทุงทุงเขาจะมาดัก
ไม่อยากกินน้ำไอ้น้ำอะไร
รีบซื้อเลยนะ
ไม่มันจะแบบ
อ๋อวันนี้เรามีนมกินแล้ว
เพื่อนที่โรงเรียนอ่ะเขาทำเป็นสกุชชี่
อันนี้เหรอครับ
ถ้าเพื่อนที่โรงเรียนมาดูก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย
อันนี้คือน้ำผลไม้ใช่ไหมครับ
นี้เราเห็นทุกคนอยู่ข้างหน้า
พาป้าเอไปดูได้ไหมครับ ตามน้องเลโอไปดูทุงทุงกันนะครับครับ เจ้าทุงทุง เลโอวิ่งหนีแล้วเร็ว เลโอแล้วเราจะหนีไปไหนดีอะทุงทุงเดินตามเราตลอดเลยอะ
เอ็ดตรงนี้ไหมเนี่ยตรงข้างหลังตรงเนี้ยเอาไหม
งั้นเดี๋ยวเราไปตามคุณแม่ก่อนครับไปเร็วๆไปตามคุณแม่เร็ว
ก็คุณทูจะเดินไปตรงนี้ก็เดินไปตรงนั้น
ตอนนี้เราซื้อของกันครบหรือยัง
ได้ไม่ครบยัง
ยังไม่ครบเลยงั้นเดี๋ยวเราไปหาซื้อของกันให้ครบแล้วเราต้องรีบออกจากห้างนี้เร็วๆเลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเจ้าทุงทุงจะจับพวกเราครับเราไปหาซื้อของกันก่อนนะเฮ้ยเจ้าทุงทุงเห็นพวกเราแล้วเพื่อนๆจะทำไงดีครับน้องเลโอน้องซีโน่วิ่งหนีเลยเร็วๆพี่ซีโน่เจอขนมยังครับทุงทุงเดินตามหาพวกเราอยู่นะเร็วๆรีบซื้อขนมกันนะ
มันเป็นของดารา
อ๋อเป็นของดาราไหนครับขอดูหน่อย
ใครที่รู้จักอะว่ามันคือการ์ดอะไรอะ
อ๋อมีการ์ดข้างในเหรอครับ
ใช่
อ๋อ2 ชิ้น 40 งั้น
ชิ้นหนึ่ง25 บาท
พี่ซิโน่เลือกเลย2 ถุงเอาแบบคนละรสไหมได้เดี๋ยวเราแกะให้เพื่อนๆดูด้วยนะว่ามีการ์ดอะไรอยู่ข้างใน
ป้าคะตอนนี้แก้วจะล้นอยู่แล้วเต็มเลย
โอ้โห
ไปเอาพิซซ่ามาเนี่ย
ได้โอ้
โอ้พิซซ่าอันใหญ่เลยนะน้องลีโอนะครับเล่นพิซซ่าอันใหญ่เลยโอ้โห
อะไรก็ไม่รู้เขาซื้อมาเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ
พิซซ่า
น้องๆเคยกินไหมเนี่ยขนมอะไรเนี่ย คุณหมอ
ยังไงขนม
ไหนครับ โอ้อันนี้ช็อกโกแลตคุณหมอโอ้โหน้องๆเคยกินไหม
ไปตอนที่เป็นแพะที่เราชอบที่สุด โอ้ยอยากกิน
มีหมากฝรั่งเยอะเลยโอ้โห
แต่ห้ามกินเยอะนะงั้นจะ
เพื่อนๆเคยกินไหมครับขนมพวกนี้
มันไม่รู้อ่ะ
เยอะมาก
แต่อยากกินเยอะนะมันฝรั่งอ่ะเพราะว่ามันติดคอได้ขึ้นใช่ ต่อไปเอาไหนดี
โอ้โหขนมอะไรอ่ะ
นี่
ขนมปลาฉลามเหรอเอาไปหนีบเจ้าทุงทุงได้ไหมอันเนี้ย
เอาไปได้ไปแค่นี้กันดีกว่ามันคือจะ ไปจะหาให้ที่ของคุณ
ขนมเยอะมากน้องๆครับมีแต่ช็อกโกแลตเลยอะตรงเนี้ย
ป้า คุณมาแล้ว
ตามพวกเรามาอีกแล้วเราจะทำอะไรกันดีอะ
ต้องหนีแล้วก็แอบ
เราไปแอบตรงไหนดีครับ
ไม่เห็นตรงนี้มัน
เพื่อนๆตามพี่ซิโน่ไปเลยนะ ตรงไหนแอบตรงไหน
เขา
แอบตรงนี้เหรอครับอยู่กันเงียบๆนะอย่าส่งเสียงนะเดี๋ยวทุงทุงได้ยิน เงียบๆนะครับเงียบๆนะครับแล้วคุณแม่ไปไหนล่ะ ไปตามหาคุณแม่ก่อนไหมครับ เร็วๆคุณแม่อยู่ไหน เจอไหมเจอไหม ป้าเอเห็นคุณแม่เดินไปทางนู้นครับ
เพื่อนเราอีกนะจะโดนเพื่อนกิน
รีบไปหาคุณแม่เร็วๆ
เจอแล้ว
เอาเร็วๆไปตามคุณแม่เร็วๆคุณแม่ได้ของยังโอ้คุณแม่ซื้อนม
เพื่อนๆตอนนี้เกือบเต็มมากเลยดูสิ
โอ้ซื้อของกันเยอะมากเลยครับ
ไปออกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ครับจิโน่เลโอเร็วเรารีบหนีนะเดี๋ยวทุงทุงตามเจอ เอาวิ่งวิ่งเร็วๆ ไหนครับนี่ทุงทุงมันมายืนอยู่ตรงนี้ได้ยังไงมันเดินตามมาอีกแล้วเร็วๆหนีเร็วพาคุณแม่หนีเร็วๆไปทางไหนทุงทุงก็ตามพวกเราอะไปเร็วไปหาแปรงสีฟันเร็ว เราเจอยาสีฟันแล้วนะครับ
ไม่มีขวัญผู้ใหญ่ที่ไม่ให้มันปะที่ไม่ให้มันปะ
นี่ของเด็กโตได้แล้วเหรอครับโอ้แปรงสีฟันมินเนี่ยน พี่ชิโน่ได้ยัง น้องๆครับตอนนี้พี่ชิโน่กับน้องเลโอหายไปไหนก็ไม่รู้ครับ หรือว่าจะโดนเจ้าทุงทุงจับตัวไปครับ
อยู่นี่ครับ
ได้ยินเสียงอยู่ไหนอะ
ไปดู
ไปไหนมา
เมื่อกี้ไปดูแป้งก่อน
โอ้ยระวังเจ้าทุงทุงนะ โอ้โหกำลังเลือกแป้งกันอยู่เลยเอารีบซื้อกันนะเดี๋ยวเจ้าทุงทุงเห็น
เพื่อนตอนนี้เราซื้อของแล้วนะ
ตอนนี้เราซื้อของกันครบแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อย่าส่งเสียงดังนะเดี๋ยวทุงทุงเขาได้ยินเสียงเดี๋ยวจะเดินตามมาอีกเราไปที่ไหนในทุงทุงก็เดินตามเราอะแปลกมากเลยนะงั้นเดี๋ยวเรารีบออกจากห้างนี้กันดีกว่านะครับ
เราจะลอกแล้วคนหนึ่งก็วิ่งมาวิ่งไปตรงนั้นแล้วก็ คนหนึ่งก็ไป วางตรงนั้นแล้ว
ครับ ตอนนี้พี่ชิโน่เขาออกไปดูทุงทุงนะว่ามีไหม
นี่ไปหน่อยไหม
พี่ชิโน่มีทุงทุงไหมครับ
มี
อยู่ตรงไหนนะครับ
ตรงนี้กำลังซื้อ
เอาเข้ามาเร็วๆเดี๋ยวทุงทุงเห็นงั้นเดี๋ยวเรารีบไปจ่ายเงินแล้วออกจากห้างนี้กันดีกว่าเจอแต่ทุงทุงครับ
ไปเลย
เอาวิ่งเลยครับเร็วๆพาคุณแม่วิ่งหนีด้วยเร็วๆไป เอาเร็วๆครับน้องเลโอไปนู้นแล้วเร็วๆน้องๆทุงทุงตามพวกเราจังเลยอะไม่รู้ว่าเราไปทำอะไรให้ทุงทุงครับเร็วทุงทุงมาอีกแล้วเร็วๆทุงทุงเดินตามพวกเรามาอีกแล้วชิโน่เลโอตอนนี้เราหลบทุงทุงพ้นแล้วนะเพื่อนๆงั้นเดี๋ยวเราขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับเพราะว่าทุงทุงเดินตามพวกเรา ตลอดเลยครับ
งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม ให้ช่องซีโน่เรโอ YouTube ด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้านะครับ
ยังไม่รู้ว่าจะได้ตังค์อีกไหม
งั้นเรารีบกลับกันเลยเหอะ
ครับ
ไปเร็วๆโหของเต็มเลยคืนนี้
นี่ขันเยอะมาก ต่อไปช่วยแม่ขัน
ไม่ต้องกลัวแล้วคืนนี้เรา
ช่วยแม่ขัน
ไม่ต้องออกจากบ้านแล้ว
ไม่ต้องไปซื้ออะไรแล้วนี่
ใช่ไป
เต็ม
ครับเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย